พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด-19 อย่างใกล้ชิด ทรงห่วงใยในสุขภาพพลานามัยของประชาชน และพระราชทานความช่วยเหลือ ทั้งแก่บุคลากรทางการแพทย์ และประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสติดเชื้อ ซึ่งเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้พระราชทานรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัย หรือรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยจำนวน 13 คัน เพื่อให้กระทรวงสาธารณสุขนำไปใช้ประโยชน์สำหรับเป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ ในการเก็บตัวอย่างโรคโควิด-19 แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว เช่น โรงเรียน วัด ชุมชนแออัด และกลุ่มอาชีพเสี่ยงทั่วประเทศ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในระบบการเฝ้าระวัง และค้นหาผู้ติดเชื้อโรคโควิด-19 เชิงรุก ขณะนี้เมื่อโรคโควิด-19 ได้กลับมาแพร่ระบาดขึ้นใหม่ในประเทศไทย และมีแนวโน้มขยายวงกว้างไปทั่วประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ จัดสร้างรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทาน เพิ่มเติมอีกจำนวน 7 คัน รวมเป็น 20 คัน ซึ่งจะช่วยตรวจหาเชื้อเชิงรุก ในกลุ่มเสี่ยงได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เพื่อรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ระลอกใหม่ และเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของประชาชน ทั้งนี้รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานทุกคัน มีความพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำรถ และวัสดุอุปกรณ์สำหรับการเก็บตัวอย่างครบครัน นอกจากนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ จัดสร้างรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษพระราชทาน เพื่อเป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่สำหรับวิเคราะห์เชื้อโรคโควิด-19 ภายในประกอบด้วย 3 ห้องหลักได้แก่ ห้องสกัด ห้องเตรียมน้ำยาวิเคราะห์ และห้องวิเคราะห์ผล ผู้ปฏิบัติงานสามารถเก็บตัวอย่างและวิเคราะห์ผลได้รวดเร็วเบ็ดเสร็จภายในคันเดียว ช่วยลดระยะเวลาการขนส่งตัวอย่าง กลับไปวิเคราะห์ที่หน่วยงาน ซึ่งจะรู้ผลวิเคราะห์ภายในเวลาประมาณ 3 ชั่วโมง เหมาะสำหรับการตรวจค้นหาเชิงรุกในชุมชนกลุ่มเสี่ยง รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษพระราชทานยังนำไปวิเคราะห์เชื้อโรคอื่นๆได้ด้วย เนื่องจากสามารถเข้าถึงแหล่งชุมชนได้อย่างทันท่วงที นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้